สบายดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเนาะเข้าสู่ซองบีไว้เนาะเมื่อนี้สิพาทุกคนมาลิ้นอันส่วนอนุสาวรีย์ทานอันไก่สอนเนาะทานไก่สอนพรมิหารเนะาะทานไก่สอนพรมิหารนี่เพิ่นกัมเมีนันประธานประเทศของอประเทศลาวเนาะทานไก่สอนพรมิหารเนาะเอาจีว่าให้ฟังว่าอันประเทศลาวนี่เนาะ ่แม่นอันโรงครบางเนาะงครบางนี่จะมีอันผู้นําที่มีส่วนอนุสาวรีย์อยู่ลรงครบางนี่จะมีแต่2บอนเนาะที่มีแต่ฐานอันสุภัทานไก่สอนกับฐานอันฐานฐานสุภานุวงศ์เนาะจะมีแต่2ฐานผู้นํานี้ที่มีส่วนอนุสาวรีย์เนาะส่วนผู้นําท่านอื่นๆเพิ่นก็สิก็สมีอยู่แขวงอื่นเนาะเฮาบ่ฮู้แต่ว่าระายอยู่โงรบางนี่มี2ฐานนี่เนาะาพาไปเบิ่ง ที่ตั้งนิทวานเพิ่อนเอินว่าใสาเ่เงาพุ่มเลยอันที่ตั้งของอนนร์สวนนนทร์สาวรีของเพิ่นนี่นะเพิ่นจะหันลังให้น้ำคลองเนาะแม่น้ำคลองทานไก่ซอสเนาะแล้วก็หัานหน้ามาทางอันอันถนนกลางะนะถนอนเงินะนะถนนเซนต์พูวาว จาพาไปเบิร์ใกล้ๆเลยเนาะพวกเพิ่อนก็ประมาณนี้นเนาะคนสัางแตัอนอวนไลเท้าบาเท่าอวไลเนาะแล้วจะพาทุกท่านเบิร์อัน ตอนเบื้องหน้าพิ่นเนาะเมืองหน้าพื่นเป็นถนนใหญ่เนาะถนนใหญ่ซื้อไปทางอันผู้ว่าเลยนี่ก็สามแยกเนาะสามแยกนี่ก็แยกเข้าเมืองแหละทุกทานไปทางนี้ก็ไปอันทางไปทางตัวเมืองเลยเนาะทางหน้าพุ่นอันสูงสุดพุ่นก็แม่นันโรงแหมผู้ว่าก็แต่ว่าเขาชื่อได้เท่านั้นนะแต่ว่าเส้นทางนี่ถือว่าเหมาะสมเลยเนาะเป็นเหตุการว่าใส่เงาพุ่มเลยทางนี้เนี่ยก็ไปทางการวางศรีเนาะสำหรับนักท่องเที่ยวเนาะจะหูกันร้ายว่าน้ำตกตาดวางศรีเนาะ อันนี้บรรยากาศอมอมหอบเนาะเหนือผาเบิงอมอบเี๋ือเขาสิพายางเบิงออมอบอีกะว่าอันสวนอนุสาวรีย์ของพนียักษ์กว่างคว้างเนาะทุกท่านเนาะตอนแรงมานี่เหมาะแก่การมายางพักผ่อนยอนจิตย้อนใจเนาะมาผ่อนคลายแถวนี้เนาะสาวบ้านประษาชนเฮากับายางลินแถวนี้เนาะทุกท่านเนาะมันเป็นอันสถานที่เหมาะสมแก่ก,การมาพักผ่อนเนาะยอนจิตยอนใจเนาะ เดี๋ยวพาไปเบึงนี่ก็ต้นโพเนนะทุกท่านเนาะต้นโพ้นต้นไงนี่เส้นทางไร่มอบก,การย่างลินมาพักพรพรคลายเนาะแถวนีเานาะ เอาแรงแรงมานี่แหละมนันดังเอ่อมาพักพรอนออกกำลังกายเท่านี้นี่ได้เลยใส่จเจ็บอันเป็นบอลที่เหมาะสมเลยบอลไปเนาะเท่านี้นี่แหละตังอยู่แถวหลวงพระบางเลยเนาะทุกท่านเนาะ โอเคนี่กับต้นโพเนาะตัวนี้เนะาะข้างๆนี่ก็เป็นวัดทุตานคางอนุสาวรีย์เนี่ยเป็นวัดเนาะมันเป็นวัดอันนี้เป็นอ้อมขอบอันอนุสาวรีย์เพิ่นเนาะเดี๋ยวเราพาไปบิ้งอันมันยังมีทางนั่นอีกทางฟุตนะทางฟ้าพุน่น ต้งมีอีกเดี๋ยวพาไปเพิ่งเ้ากับเบน่ใจเลยท่านใดมีอันข้อมูลชัดเจนก็ลองมาว่าให้ฟังเบิ่งอีกตืมว่าบ้านเกิดเพิ่นแม่นคือว่าฮู้ส้สึกวามเป็นทางหัวพันพุ่นแล้วแม่นอันเวลาเพิ่นเคียนสิวาประวัติย่อเพิ่นเพิ่นล่าเขียนวาจันทบุรีทางนครหลวงพุ่นเฮาก็บ,บ่เอากับ,บ่ฮูนะ้เนาะเกิดบ่ทัน แต่ว่าท่ทาไนไดมีข้อมูลแน,แน่นอนก็นสามารถมาแบ่งมาแชร์กันได้เนอะเพื่อประโยชน์การศึกษาแก่คนทั้งไล่นี่เขามาแชร์เบิร์เท่านี้ <c oughs> เหมาะกับการมานั่งอยู่เอาแรงๆในมานั่งดินทนีนี่ถือว่าโอเคเลยทุกทาง ดีเลยเหมาะแก่การย่างลิ้นขนาดเนาะสมตามันเขาว่าสิพามาย่างลิ้นเนาะวัวได้เบาไปย่างลายอ่านเกี่ยวกับประวัติเนาะพราะว่าอันอยู่ลงพระบางเขาเป็นคุหลวงพระบางนะ่ะว่าประวัติส่วนรายประวัติทานผู้นำํำเ่อันนั้นอันนี้นีนนน่มัน มันต้องไปโฮมอยู่อันแถวนครหลวงเนาะอันวิลากร,ร้มเพิ่อนอันที่ว่ามันโดดเต่นเขาก็ยูงหูกระหูบอลายแต่ว่าเพื่อก็เรือห้องห้อยอยันอ่าผนงาเนาะผนงาน,นอนานนันดีงามของเพิ่นก็สร้างอนุสาบาลีไว้ให้แก่อนุชนคนรุ่นลัางเนาะได้ระนึกเห็นแล้วนี่เขาก็ไมย่ยางลินเป็นบอลยางลินพักพอนเนาะก็ถือว่าโอเคที่ว่าสุดยอดเลยบรรยากาศนี่ ต้นไม้เงยเนาะต้นไม้เงไยไลยอันนี้ต้นนักนมนมตีแมนบอกนี่นอันนี้ต้นนักนมนมอนุอนนสาวรีย์นี่เบืองหนา้นามันก็เป็นถนนุญาตเลยเนะาะผ่านไสยเนื้พุ่มเลยคันเจว่าเรื่องคนละศึกสงข้ามนี่ แล้วก็เบื้องล่างนี่เป็นแม่น้ำเนาะทุกท่านเนาะถือว่าเป็นสัญญาพูมันเลิศในการอ่าการยุทธศาสตร,รส์สงครามเ,าเบื้องหน้าเป็นถนนใหญ่เบื้องหลังเป็นแม่น้ำมีพิษไพยกับไปทางแม่น้ำใดถือว่าสุดยอดเอาาดี๋ยวผ่านตรงน้ำคลองจากน้อยอันนี้เป็นทางหลังเนาะมันจะมีบอลอันล่านกว้างอยู่ทุกทา่านลานกว้างอยู่ มีคนเฮ็ดยังมีลูกม,มีลูกพูดยังเม่น่ะกต่เดี๋ยวขอพายังไปลินเบิง้งัดีจังามเนาะบนี้จะเบิ้งตรงนี้นนไปนะ ลานกวางอยู่ลานกว้างอยู่ตัวนี้นี่เป็นอันพอันทีพาร์บนตัวน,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 น้อันบริการทีพ่พารที่เช้าเป็นอันสปอนเอร์บอสีแมกน่ๆให้แมีแมพารเป็นสป,ปอนเซอร์ติดตัวีพาร์ดเทาร์เนี่ยเขาให้ยางไปรินเ,เาลุ่มน้อยจังเอยเนาเอาพายานไปลินยืนลุ่มคนไ,ไปเดาพาเลินยนลุ่มบึ้ง มื่อนี้ตั้งใจพามาเบิ่งอันอนุสาวรีย์ทางแขโซนนะทุกท่านเนาะปานเป็นสวนสาธารณะนี่แหละปานเป็นสวนอนุสาวรีย์เนาะมาย่างหลินนะมาพักพรมาออกกำลงังกายได้ที่เถาบอกไปและอันหลวงพะลางมีแต่สองบนนอลสวนอนุสาวรีย์ทางโค้งนเนาะมีแต่ของทานอ่นทุกท่านรู้วงทางแขโซ เนี่ยผมบอกเลยโอ้งนงทุกคนทุกท่านเนี่ยอยู่นิองค้องนง่ายนิลี่เลย คองีซาได้เลยอ,อ้นูอันสวนอันีวา,าวาลีทานไปสอนกวางพางสุกทานฟางเป็นกวางพ้างนาะกวางพ้าง,างมามย,ย่างไปหลายหอบเลยเถิงมัน่าหล่ข้าอยู่ รูสบิดระวันพ่อหมาะสมในการอันออกกำลังกายว่าสินะไม่ย่างลินย่างอันพักพนซื่อๆนี่ผักพนย้อนติดย้อนใจอันนีะเรียบเพ้อกบรรยากาศนแ่เดียเกงเสียงเลยับเบิ้งดวนเบิ้ันี่เจือเจือนี่เนี่ยนี่เราายคนนีเบิ้คือสีเจือนนี่นะมัเสียงแค่นี้นี่แหละ tiền <laughs> thôi đấy tiền thôi dùng, Tôi dùng là bốn nghìn một anh dùng cái luôn thay bây giờ có Tôi. Tôi không còn bảy hai nghìn ว่าวิวงานมาทุกท่านนะรกว้างขวางส่วนอนุสาวรีย์ทานไกนสอนทางค้างทางค้างนี่ก็เป็นวัดนะทุกท่านทางค้างก็เป็นวัดโอ้มีบอลอันพักผ่ร้ายทุกท่านว่าสะอาดอีกแต่หูแต่และบอลสะอาดเลยมาเบิ้งแหลย่านอันที่เป็นอันศูนย์บริการอันอันโทรคมอันที่พลาสเป็นสปอนเซอร์บรอกก็บูหูเลยทุกท่านแต่ว่าโต๊ะอยู่พี่เห็นแต่ซีนีมด ในอีเมนแล้วค่อยตองว่าเมนเลยค่อยว่ามันตองเมนเลยเฮออ้ยเปมาคามเลยตะกินอยู่อ่ะตำรวจมือจับเอามากินอยู่ฮะนี่ยังตรงไปลุมเ่รอเอ,อย้ยไปปวยมือกันไปจับไก่ได้ไปจะ <c oughs> <c oughs> จับไก่ถนะ้าเอาไว้มากลับเพื่อนเราไปต้มให้ไปอยู่ ไปล่ะบ the ่ได้ยันป่ะไปแล้วตรงไดบ่ได้บ่ไปเออไอ้อ้วนจับผักหมวงเออจาขามอยู่ดบ่กว่าบ่ได้บ่ได้อันดแล้วเอาคลายเอไอ้ติดนีลงได้บ่มไ้จับเอาก็ได้ น้องสายแกกินนะอ่ะไดแอันเดียวหนึ่งเที่ยน้องทุกคนเนาะเขาพามาส้มเันอนุสารีลีทางไก่ซ่อนคณนากีมีแด่ซ้ำนี้เลยาทานได้อันสามารถมีความคิดเห็หนรวมกันได้เด้อทุกทานเด้อ ท่านได้หูยักเ์วอยยังเดียวกับท่า,ทานไดซ่อนเนาะท่านอาดิศประธานประเทศอดิศทานผู้นำข้องอันประเทศเลาวเนาะบรสามารถรอนำันได้เนาะเพื่อแสดงอันอความคิดเห็นในทางที่อันเป็นความหูเนาะข้อมูลการศึกษาเนาะเพื่อให้เกิดประโยชน์อันข้อมูลแม่นยำเนาะเพราะว่าเขาบรสามารถที่จะหูได้ไลรายละเอียดทุกอย่างได้แต่ว่าเขาก็เอามานำเสนอ ในข้อมูลที่เป็นจริงอยู่ในอมันมีลายลักษณ์อักษรแล้วที่ทุกท่านสมัครหูได้ห้วมกันเ้อมมานําเสนอเพราะว่บาบางทานก็บริฮูแต่ว่าผู้ถึงฮู้แล้วของกบาว,าวนะ่าเนาะของกบาว่าพู้ถึงเพ่นยังบูฮู้เพ่นย,เพนยักษฮูนะ้เนาะก็มาเวามาแชร์กันเนาะโอเคทุกท่านคลิปเเผยว่งมันจบลงนี่เนาะพามาชมวิวงามๆนี่แหละครปิดคลิปแล้วเนาะโอเคเราเจอกันไหมเป็นประธานประเทศเล่า าเพิ่งเกิดในมือที่13ธันวาเนาะ1นึ่เก้าสศูนย์เนาะแล้วก็เพิ่นงเสียชีวิตในอันวันที่21พฤศจิกเนาะ1นึ่เก้าเสองเนาะเพิ่นอ่นเป็นอัน,น,อนทางไกลซ้อนะเกิดที่บ้านนาเส้งเนาะเมืองคันธาบุรีเนาะเพิ่นได้เป็นอันเลขาธิการใหญ่คณะบริหารศูนย์กลางรขับสัาว์ปฏิวัติเล่า ตั้งแต่เปิดกองปรชสมยายสางต่างผักครั้งวันที่หนึ่งเนะาะครั้งที่หนึ่งวันที่สองสองมีหน้า1นื้เก่าห่าเนาะจนหอดกองปรชสมหญยครั้งทีหาในปีหนึ่งเก่าเก่าหนึ่งและเพื่อนได้ถือแต่งตั้งเป็นนายยกรัฐมนตรีคนทำอิฐของประเทศเนะา,าะสาธารณรััปภะษาธิปไตยประชาสนลาเนาะในปีหนึ่งเก่าเจ็ดหาเนาะจากนั้นเพื่อนก็ได้หบเลือกให้เป็นประธานประเทศในปีหนึ่งเก่าเก่า หนึ่งเก่าเก่าหนึ่งและดำรงตำแหน่งจนมาอดเวลาสุดท้ายของประธานประเทศเนาะอันนี้เป็นประวัติย่อขอ้องอันทานไจสอนพมวิหารเนาะทุกท่านเนาะแล้วก็อันนี้เป็นอ่านส่วนอนุสาวารีย์ของเพิ่นเนาะอัน